อันนี้ทุ่งนาบ้านซำใต้นะครับ เพื่อนกำลังซ่อนซ่อนหวกซ่อนแมง
วัดศรีมงคล
สีมงคุณ
วัดศรีมงคล
สีมงคุณสร้างตั้งปีปีพศเลย
อยู่นะอยู่นี้นะ
น่าจะเป็น นะฮะหวานแหนะฮะนะ หาปลายามแรงครับโอ้ยน้ำใสนะเนี่ย น้ำใสนะ ตอนแรกนึกว่าน้ำมันจะขุ่นน้ำไม่ขุ่นนะมันใสนะครับเนี่ยกลับแล้วสิกลับบ่ได้นะ โอ้ เข้าผิดทางแล้วเนี่ย โอ้น้ำงาม งามนะเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันสิบ่งาม น้ำแรงอยู่นะครับ บรรยากาศดีเลย เออวิวสวยนะครับ อ่ะไป บ่บังแล้วลูกนี้ครับซ่า ไปเรื่อยๆ
เอง
บ้านซัมเตอร์ แขวงหัวพัน บ้านซัมเตอร์เมืองซัมเตอร์แขวงหัวพัน เอองามแล้วลูก เงยเงยขึ้น รู้จักเขาอ่ะ
จัก
ถ่ายเลย ถ้าจะลูกจะถ่าย ให้ลูกสาวจับถ่ายนะครับ ไม่รู้ว่าภาพจะงามไหม จะไปตาดวังในเมืองซำใต้กันนะครับใกล้ๆนี้นะครับ เอาเงยๆขึ้นลูก เออเงยๆมันจะงาม
เงยอ่านเห็นฟ้าวะ
เออเงยแล้วเงยแล้วเอออย่างเงี้ย
เห็นฮอตฟ้าวะ
เออนั่นแหละอย่าที่เอาโกดต่ำเออนี่ละนี่ละเก่งมาก ลูกสาวอยู่เมืองซำใต้ ลูกขับซ่าอยู่แล้วเนี่ยวิวงามนี่เห็นบอกข้างหน้านี่วิวงามเห็นไหม เออวิวงามเออเราก็ลงไปช้าๆ
เมื่อวานแต่ก็ได้ไปอาบแกงคือกันเลย
เออเนี่ยวิวเห็นป่ะวิวน้ำซัมเนี่ยข้างหน้าทางซ้ายมือเนี่ย
นี่วิวน้ำซ้ำเนาะ
เออเอากวดซ่าๆว่าแม่นไวอย่างท่านเอาซ่าๆกวดมันซ่าๆว่าแม่นกวดโดยไว เออ
อ่า
เงยขึ้นเงยขึ้นเออ ให้มัน พอดีเออนั่นแหละเป็นมือกล้องอะฮัดไว้ลูก ได้ อันนี้บ้านซำใต้ ตัวเมืองซำใต้นี่อยู่ที่บ้านพันสวัสดิ์นะครับ
นี่
<laughs> งง อันนี้ทุ่งนาบ้านซำใต้นะครับ เพื่อนกำลังซ่อนซ่อนหวกซ่อนแมง หากินกับธรรมชาตินะครับตามฤดูกาล ก็อยู่ได้นะครับ ไม่ง้อเงินเฟ้อ แม่นหรอ
เออแม่นแล้ว
ถ้าซื้อกินกันบ่ได้แล้วเนาะ
สู้กินพระบ่เลิกเหรอ
เออนั่นแหละ อยู่ลาวนี่จริงๆแล้วพึ่งพาตัวเองได้นะครับอยู่ยิ่งอยู่ไกลจากตัวเมืองยิ่งพึ่งพาตัวเองได้นะครับ อาหารจากธรรมชาติหน่อไม้นี่มีตลอดปีนะครับที่สปปลาวเนี่ยช่วงนี้ก็หน่อหกแม่หน่อหน่อหกอ่ะ
น้าลวง
เออ ฝนกำลังมานะครับบ้านซำใต้เมือง ซำใต้แขวงหัวพันนะครับ นี่นะครับจริงๆเนี่ยเขาเมื่อวานนี้มากันเอ้เลยนะมากันเยอะเลยนะครับมาซ่อนเนี่ย วิวสวยมากครับ
ลูกเอกก็ว่าว่าข้ามเลยที่ฝนตกอ่ะ
ฮะ
ฝนที่ตกอ่ะ
บโตกลูก วิวสวยนะครับ ลองดู เขาซ่อนห่วงนะครับ บรรยากาศดีครับขับ มอเตอร์ไซค์เล่นนี่ก็สบายเลย ก็จะเป็นหวกตัวแมง แมงอะไรได้ที่อันนี้เนี่ย
เขาเอิ้นตะเหนียว
ตัวเนียวอ๋ออยู่อยู่อยู่บ้านข่อยก็มีเอิ้นตัวเนียวเนี่ย
เขาเอิ้นตะเหนียว
เออตัวเนียว เอาไปหมกเอาไป ทำกินก็แกงอ่อมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปกติหน้านี่เขาบ่ได้ใส่สารเคมีด้วยเนาะท่านนี้เนาะ
บ่ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะขี้งัวขี้ควาย
ขี้งัวขี้ควาย
ขี้ควายเนาะอืม ได้เอออปีหนึ่งปีหนึ่งนี่
แต่ละปีวะ
เอ่อ
แต่ละปีปีก็ได้หกสิบ
หกสิบเปา
เจ้า
นาจากไรว่าได้หกสิบเปานี่
ได้หก หกหกไร่ไป
หกไร่ปลายได้หกสิบเปาโอ้ ข้าวได้ผลผลิตเยอะนะครับ
บางปียังว่าหกสิบ เจ็ดสิบ
อืมดินมันดีเนาะ ดินดีแถวนี้ดินดีครับดินดีบอกเลยครับดินดีนาข้าวนี่ต้องงามแน่ๆเลยนะครับเนี่ย เสียดายว่ามามา มายังไม่ได้ช่วงเวลาดำนานะครับ แถวหัวพันนี่ดินดีครับได้ข้าวเยอะครับปีหนึ่ง ซ่อนหวกนะครับ โอ้เสียง เขียด อันนี้เขาห้องว่าเขียดอะไรเนาะ
เครียด
เขียดจีนา
จงแอง
ตัวเหนียว
อะไรอ่ะ บ่มี
บ่มีเนาะ ตัวเหนียวฮวก มีฮวกมีตัวเหนียวนะครับ คนมันหาเอ้พูดบ่ <laughs> มีแต่คนมาหา <laughs> เหลือเลยเหลือหน่อย <laughs> แม่ดอก
แม่นละ
เออมือก้อนนี่มากันเป็นโอ้เป็น สิบกว่าคนเลย
ได้คูณห้า
อืมหลายคนหา หาอยู่หากินนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะเนี่ยได้หมก ได้หมกแรงไงหรอกเนาะ เข้าไปเฮ็ดอะไรได้ หมก อ้อมมานี่เนาะ
เฮ็ดอ้อม
เฮ็ดอ้อมเนาะ เอาแต่หอยนี่เยอะนะครับหอยเนี่ย บริเวณที่ที่ดินมันอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นธรรมชาติเนี่ยหอยจะเยอะครับ ไม่มีพวกสารเคมีไม่มีปุ๋ยเคมีอะไรอย่างนี้นะครับ
ปลอดสารพิษเนาะ
อ่ามันปลอดสารพิษเด้ ผมชอบทุ่งนาบ้านซำใต้มากเลยนะบ้านซัมเตอร์เนาะนี่ อันนี้เขตบ้านซัมเตอร์วะ
แม่นละ บ้านสุซื้อ
นะครับ หาอยู่หากินนะ รถจักรเยอะนี่ครับมาโอ้ฝั่งโน้นก็ซ่อนหวกเดี๋ยวไปฝั่งโน้นบ้าง อ่ะ มันย้อนแสงฝั่งนี้เออวิวสวยครับวิวสวย ซ่อนหวกอันนั้นน่าจะดูนะ <laughs> วิวซ่อนหวกนี่ผมโน่นมาแล้วครับโน่นฝั่งโน้นก็เพียบเลยครับโน่นมาหา เพราะเหมือนเหมือนเขาก็เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเจอเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อันนี้น้ำเยอะครับฝนตกดีครับน้ำเต็มเลย ยามแลงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับบรรยากาศดีมากครับ โน่นนะครับ ตรงนี้คือน้ำซ่านนะครับ น้ำซ่านก็ไหลมาจาก ทางโน่นนะครับทาง บ้านนาล่าโน่นนะครับ ตรงนี้คือน้ำซ่านนะครับ ห่างจากตัวเมืองซำใต้มาสักประมาณสัก ห้าหลักนี่แหละครับก่อนถึงบ้านนาล่านะครับนะขึ้นไปบ้านนาล่านะครับ จากนี้ไปก็จะชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางไปเมืองกวนนะครับ ผมจะไป ตาดวังในนะครับมันจะมีร้านอาหาร อยู่บริเวณนั้นนะครับ นะฮะหว่านแหนะฮะนะ หาปลายามแลงครับโอ้ยน้ำใสนะเนี่ย น้ำใสนะ ตอนแรกนึกว่าน้ำมันจะขุ่นน้ำไม่ขุ่นนะมันใสนะครับเนี่ย อุ้ย น้ำใสครับ น้ำใสเลยครับน้ำซ่านนี่เออมาเล่นน้ำได้เลยนะเนี่ยแหล่งเล่นน้ำของคนเมืองซำใต้นะครับ น้ำซ่านนี้นะครับ ตัดตัดวังในนี่นะครับ คือ มันอยู่ใกล้เมืองไง ห้าหลักเนี่ยก็ได้ละสี่ห้าหลักนะครับทางมาเนี่ยปากทาง ตาดวังใน เออคนก็มากันเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับ บริเวณตาดวังในนี่นะครับ น้ำไหลแรงครับและน้ำใสด้วยนะครับไม่ขุ่นครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะขุ่น นี่นะครับ โอ้ผมจะต้องมาทางนี้เลยนะเนี่ย ตายแล้วผมจะข้ามไปยังไงเนี่ยมาผิดทางวะเนี่ย อ๋อ ไปทางเรือได้เนาะบาทนี่ ตอนขากลับแล้วสิกลับบ่ได้นะ โอ้ เข้าผิดทางแล้วเนี่ย โอ้น้ำงาม งามนะเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันสิบ่งาม น้ำแรงอยู่นะครับ โอ้โน่น มาแล้วก็มาอินนี่แหละเขาโทรนำเด้ เออ เออที่ข้ามไปลุงจะข้ามไปนะเลยเนี่ยเบิ้งเนี่ยสบายดี เออพอกันอีกแล้ว
นี่มาเจอกันอยู่
ห่วงแล้วมันพัก
เอ้ย
ฮะ
เขาเจอกันอยู่
เออแม่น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 โอ้ เนี่ยพอเพิ่นอยู่เชียงขวางอยู่พลสวรรค์เงินพักกันเงินพักเดียว <laughs> แล้วมาพ่อกันอยู่อันตาดบางในเออวาสนาต่อกันแล้วเขาเออเลยนะครับ นะเอออยู่พ่ออยู่พลสวรรค์นมาโดนระบอ
ก็วันที่นั่นแหละเจอกันมื้อนั่นแหละ
กะหูว่ามานี่นะ
หากันมา
หากันมา
พุ่นเข้าไปพุ่น
เข้าไปเริ่มเมืองกวนพุ่น
สี่เมืองแล้วสี่เมือง
ควายก็ไปมาได้เมืองกวนนะ
เอ้าแม่นไหม
เออ โอ้วาสนาได้พ่อกันแล้ว เนี่ยเจอที่เงินพักเดียวกันที่พักที่เมืองพักเดียวกันนะครับที่เมืองพลสวรรค์นะครับเมืองแปะ แล้วมามานี่ก็มาเจออีกอ่าวาสนาต่อกันละ <laughs> น่ะอันเนี้ยบ่าวนี่ก็เจอเออที่พลสวรรค์นะครับ จะไปไปเรือต่อ ไปใส่ต่อไปซ้ำใต้เออเอา โอ้น้ำไหลแรงนะครับ มามาเจอกันที่นี่เฉยเลยนะครับ วันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลาะนะครับเลาะป่าเลาะ โคกมากับลูกสาว อ่ะแนะนำตัวลูกซื้อเลย
เบอร์เตย
เบอร์เตย จักปีแล้ว
แปดปีขึ้น ไป
กำลังจะขึ้นปสามนะครับลูกสาวลูกฮักนะครับ ไม่ได้เจอมาหลายปีแล้วโต จากหมาน้อยเป็นหมูน้อยแล้วตอนเนี้ย <laughs> นะครับ ข้างบนนี้อากาศ ก็ โอเคอยู่นะครับ วิวสวยเลาะป่ามาสองคนนะครับ นี่ขัวน้ำซำนะครับ เมืองซำใต้ ขัวน้ำซำเมืองซำใต้ บรรยากาศดีเลย เออวิวสวยนะครับ เอาเตอร์มายังมาลูก ไม่ดีๆปะนี่เออเงยไปเลยถ่ายไป ระวังมือบังลูก มือบังออก
บ่
พาไปบรรยากาศ เมืองซำใต้นะครับ บรรยากาศดี เดี๋ยวพาไปเล่นดูนะบ้านถิ่น
เต้ยเคยไปกินนำแม่อยู่
บรรยากาศเมืองซำใต้นะครับ รอบๆเมืองซำใต้ คนอาศัยอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเมืองซำใต้นี้นะครับ เป็นเมืองที่มีประชากรเยอะที่สุดในแขวงหัวพันครับถ้านับตามจำนวนตัวเมืองนะครับ <laughs> ลูกสาวจะสลบแล้วนะครับอยากนอนละ วิวทิวทัศน์สวยครับ มากินข้าวเปียก เฝอที่ร้านนางคำภูทรนะครับ อ้าวเนี่ยเอ้ยเพื่อนว่าเนี่ย ผู้จักเตยย้อนว่า
ทีนี้ไฟไฟกับโฮมมันอ่ะ
คีเตอร์คีลืออันเมืองซัมเตอร์ <laughs> เนี่ย
ยอดเนาะ
คีเยอะสุดยอดเลยนี่แหละเอ้ยเพื่อนยังหูจักเนี่ยนะครับโอ้ย <laughs> คือ เนี่ย ไปไหนเขาก็รู้จักนะใบเตยเนี่ย คนดังเมืองซัมเตอร์นะครับคนดังเมืองซัมใต้แต่ว่านี่นะครับ
ซี้นไก่บ่มี มีแต่ซี้นหมู
ตรงขัวสลิงนะครับ โอ้ผม จะขับมอไซค์ข้ามสั่นเลยผมขับไม่ได้ต้องให้น้องบ่าวเสียงมาขับไปนะครับ แต่วิวสวยมากครับ โน่นนะครับบ่าวเสียงขับไปแล้วนะครับ คือมันโยกไง มันโยกเยกโยกเยกแล้วผมว่าเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ให้บ่าวเสียงขับให้โอ้วิวสวยมากครับตรงนี้สวยมากๆครับ สวยครับ มันโยกเยกโยกเยกไงครับก็ขับแล้วโอ้มัน
พวกนี่ขี้ลายเด้อ
ฮะ
พวกนี่ขี้ลายแหง
ขี่ไล่แต่วิวงามวิวงามขนาดเลย
ที่พาที่พาเอกไปทางนี้ไปไปลิ้นทางบัดเก้า
เออวัดเก่า
เจ้าบัดเก้า
อืม
บัดเก้าเป็นบัดบัดสำไตอยู่ทางนี้จะหน่อยไป
อืม บ้านเหรอ
บ้านนั่นบ้านสำทอง
ซำทอง บ้านซำทองเนาะเออมีคนว่าอยู่
บ้านสำทอง
โอ้ ตื่นเต้นเลยผมข้ามไม่ได้ครับ โอ้โหนั่นเถียงนาน้อยเนี่ยน่ามานอนเล่นอย่างเลย ดูนะครับเถียงนา กระท่อม
ใกล้จะฮอตแล้ว
ใกล้จะฮอตแล้วไอ้บ่าวเชียง บ่าวเชียงพามานะครับพามาเที่ยวถ้าไม่ได้บ่าวเชียงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ที่เที่ยวโอ้นี่ตัว
ถ้ามาสำไตแล้วติดต่อหาบ่าวเสียงเด้อบ่าวเสียงสิพาไป
เออใครมาซำใต้นะครับติดต่อ Facebook บ่าวเชียงซำใต้ได้นะครับ
ก็ YouTube บ่าวเสียงซำใต้
YouTube ช่องบ่าว เชียงซำใต้นะครับ ถ่ายเพื่อน โอ้น้ำเต็มเลยนะฮะ
ฝนตกปีนี้มีนะ
นี่นะครับทางเข้าวัด ทางเข้าก็เดินมาอย่างนี้นะครับคันนาเนี่ยแหละครับเพราะว่า วัดมันเป็นวัดร้างแล้วนะครับ เสียดายนะฮะเนี่ย ถ้าลื่นล้มก็โน่นแหละครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ วัดเก่านะครับ
เยี่ยมฤดูการปลูกพืชพี่น้อง
นี่นะครับ วัด
ปกติเทดาเลี้ยงเป็น
ธาตุเก่านะครับเก่าแก่ของเมืองซำใต้นะครับ แต่ปัจจุบันเป็นวัดร้างนะครับ แต่ผมดูแล้วมีเสน่ห์มากเลยครับเนี่ยทรงแบบ ดูมีเสน่ห์อ่ะ เป็นศิลปะล้านช้างนะฮะ เดินวัดก็จะเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ คนก็มาเลี้ยงวัวนะครับแถวๆนี้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน อุ้ยมีต้นแปลกใหญ่ๆต้นหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนาด้านด้านหลังวัดนะครับ มีเป็ด เป็ดน้อยกำลังเล่นน้ำกันนะครับ แถวนี้เป็นทุ่งกว้างเหมือนกันนะ ทุ่งนาเยอะเหมือนกันนะครับแถวนี้ นั่นน่ะ เพื่อน น่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับที่ผมไปกินข้าวด้วยที่บ้านเต้านะครับผมแวะข้างทางแล้วไปเจอ นะ ซื้อวัดอะไรก็
วัดศรีมงคล
ศรีมงคุณ
เจ้าวัดศรีมงคล
ศรีมงคุณสร้างตั้งปีปีพศเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรนี้นะ
น่าจะเป็น
หนึ่งพันตัวเลยสิบป้ายนี่แหละ
โอ้
จากนั้นจะไปเบิ่งอยู่นะลืมกี้นี่ลืมเบิ่งปากประตูโค้ง